สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเมย์แล้วก็ Young at Heart Show ค่ะ วันนี้นะคะใครที่อยากออกกำลังกายในรูปแบบของมวยไทย อยากจะรู้ว่าพี่ๆนักมวยเนี่ยเขาออกกำลังกายกันยังไง ถ้าเรียนมวยมันยากไหมนะคะแล้วก็ได้เหงื่อขนาดไหนเนี่ยวันนี้เมย์มีกูรูมาแนะนำค่ะนั่นก็คือครูต่อจาก FITPUB THAILAND สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูต่อคะขออนุญาตถามนิดนึงแล้วกันค่ะเรื่องของการเรียนมวย จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนตอนนี้ก็สนใจเรื่องของการเรียนมวยอยู่แล้วแต่อยากจะรู้เหลือเกินว่าพี่ๆนักมวยเนี่ยปกติแล้วเวลาเขาออกกำลังกายเขาเน้นการออกกำลังกายรูปแบบไหนกล้ามเนื้อส่วนไหนเป็นหลักอะคะ
ที่ชัดเลยอย่างแรกนะครับ นักมวยเขาจะออกกำลังกายแบบการ
ค่ะ
cardio เป็นหลักอ่า
อ่า
แล้วก็มีความเพิ่มความสมรรถภาพทางร่างกายหลาย ๆ ส่วน อย่างแรกเลย กล้ามเนื้อนักมวยจะไม่ใหญ่
อ่าใช่ค่ะ
แต่จะเป็นแนว lean แทนอ่า
อ่า
เขาเน้น cardio
ก็คือมีกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็ลีนด้วยก็เลยต้อง cardio เยอะหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำคัญที่เขาฝึกคือทักษะและ skill
ประโยชน์ของการเรียนมวยเนี่ยมีอะไรบ้างอยากให้ครูต่อแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ประโยชน์ของการเรียนมวยนะครับ มันมีมากมายมหาศาลเลยอะอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลย มันเผาผลาญไขมันได้เยอะมากอ่าหนึ่งชั่วโมงมันสามารถเผาผลาญได้
จริงค่ะ
ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน แคลอรี่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งสามารถออกที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่มวยก็ได้
ค่ะ
เราสามารถฝึกอยู่บ้านก็ได้
แล้วก็วันนี้เนี่ยครูต่อก็เลยบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะแบบลองแบบเอ้ยใช้ท่าเรียนมวยไปฝึกที่บ้านวันนี้ครูต่อมีมาแนะนำด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ
มีกี่ท่าคะวันนี้
สามท่าครับ
สามท่ายากหรือเปล่าถามก่อน
อ่า basic เลยครับหยิบมาจากทักษะของมวยไทยเลย
งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าท่าแรกคืออะไรค่ะ
อ่าท่าแรกหมัดแย็บนะครับ
โอเคหมัดแยบ
อ่า ใช่ครับอ่าตอนแรกอ่าเราเริ่มจาก
ค่ะ
ขาเราก่อนอ่าด้านหลังนะครับ หันเอียงไป
หนึ่งเก้า
สี่สิบห้า องศาใช่ครับ หมัดแย็บคือหมัดที่ข้างที่ไม่ถนัดเราจะอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
อ่ากระแทกไปครับปั๊บอ่า
โอเค
อ่าปั๊บกระแทกปั๊บกระแทกปั๊บกระแทก
ถูกไหมฮะ
ถูกครับอ่า
ต้องทำแบบกี่เซตกี่ครั้งถึงจะพอดีกับการออกกำลังกายต่อหนึ่งครั้งอะคะ
ลองสัก สองถึงสาม นาทีก็ได้ครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องออกถี่ตลอด เราจะเล่นจังหวะเอา
ค่ะ
กระแทกไปปุ๊บ เล่นจังหวะ กระแทกไปปุ๊บอ่า
อ่าแต่ว่าส่งแรงเยอะๆโอเคก็คือ
ใช่ครับ
สองถึงสาม นาทีต่อเซต
ใช่ครับ
สักประมาณกี่เซตดีคะ
basic ก่อนครับ ขอ สาม เซตก่อนอ่า
เอานี่ basic แล้วเหรอคะ
ใช่ ถ้า advance ขึ้นอาจจะเล่น ห้า เซต หกเซตก็แล้วแต่เลยครับ
อืม โอเคค่ะ อันนี้ก็จะได้แบบว่ากระจายเซลลูไลท์ที่ต้นแขนเราด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ทุกครั้งที่เรามีการเหยียดแขนออกไปอ่ะ หลังแขนเราได้ทำงานอยู่แล้วครับ
รู้สึกเลยว่าหลังแขนกระเพื่อมพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากจะออกกำลังกายช่วงแบบหลังแขนให้มีความกระชับ burn ด้วยเนี่ยท่านี้ท่าหมัดแย็บได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สองดีกว่ามีแย็บแล้วไม่ว่าแน่นอนต้องมีออกหมัด
ใช่
อ่าหมัดตรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่า อันนี้เป็นจะเป็นหมัดที่อยู่จากทางด้านหลัง คือหมัดคอส คือหมัดตรงนะครับ
ค่ะ
ออกแรงบิดจากสะโพกส่งมาที่หัวไหล่ กระแทกไปครับอ่าด้านหน้าคว่ำหมัดด้วย อ่า
คว่ำหมัดด้วย
ใช่
อ๋อก็ต้องแบบว่าคว่ำหมัด
ใช่คว่ำหมัดอ่า
บิดปลายเท้าใช่ไหมอ่ะ
อ่า บิดอยากแรงขึ้นก้าวขาหน้าเข้าไปแล้วส่ง
ถ้าหมัดตรงตรงนี้ค่ะก็จะได้ทั้งส่วนเหมือนกันเป็น full body เหมือนกันหมัดจะแรงหรือไม่แรงเนี่ยมันดูจากส่วนไหนเป็นหลักในการออกหมัดอะคะครูต่อ
เหมือนกันครับ มันขึ้นอยู่ที่แรงส่งครับอาหารจากสะโพกที่จริงการต่อยหมัดตรงไม่ใช่แค่แขนอย่างนี้จะไม่มีทางแรงแน่นอน
อ่ามันต้องอย่างนี้บิดไปด้วย
ใช่ครับอ่าบิดเข้าไป
ก็ทำสามเซตเหมือนกันกับ
ใช่
เหมือนกับที่แยบเลย
ใช่ครับ
โอเคค่ะอันนี้ท่าที่สองแล้วนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สามดีกว่าค่ะอันนี้ท่าที่สามจะเป็นท่าอะไรคะครูต่อ
หมัดฮุกครับ
หมัดฮุกให้ครูต่อแนะนำหน่อยแล้วกันค่ะว่าหมัดฮุกเนี่ยเราต้องเซตท่ายังไงบ้าง
ใช้หมัดที่อยู่ด้านหน้านะครับอ่าอันนี้จะเป็นการออกแบบถูกวิธีเลยเราจะกดไหล่ข้างขวาของเรากดลงมานิดนึงแค่นิดเดียวนะครับแล้วบิดบิดข้อเท้าด้านหน้าถูกต้อง
อ๋อต้องบิดข้อเท้าด้วย
แล้วปลายหมัดนะครับไม่เลยออกไปให้ล็อกอยู่ที่ ตรงหน้าเลยนะครับ
อยู่ตรงกลางหน้าพอดี
ใช่ข้อศอกขึ้นตั้งฉากไว้ เยี่ยม
เหนื่อยนะคะเนี่ย <laughs> นี่ขนาดเราทำแค่หนึ่งเซตเนาะแล้วก็สิบครั้งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะไปทำที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะรับรองได้เลยว่าเป็นการ cardio แบบจัดเต็มเลยใช่ไหมคะ
burn ที่สุดเลยครับ
burn ที่สุดและเห็นคุณต่อบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สามท่าที่เราทำกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราสามารถนำรวมกันจับมาเป็นเซตเดียวได้ด้วย
ได้ครับ
เนาะก็เรียกแบบว่าเต็ม option เลย
อ่า
เดี๋ยวให้ครูต่อลองแบบว่ารวมสามท่านี้ให้ให้เมย์ดูหน่อยละกันเมย์จะได้ลองทำตาม
ได้ครับ อ่า jab hook one two hook one two hook one two hook อ่า
อ๋อทำช้าได้ไหมคะ
ได้ครับอันนี้
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเมย์จะทำตามครูต่อเลยละกันนะคะ แล้วครูต่อคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียนมวยอย่างเงี้ยค่ะประโยชน์เนี่ยนอกจาก burn ดีละเผาผลาญแคลอรี่ดีแล้วนะคะได้แบบสุขภาพร่างกายปอดหัวใจแข็งแรงมันมีประโยชน์ด้านอื่นๆอีกไหมคะทักษะอื่นๆที่เราจะได้รับ
มีครับอ่าอย่างแรกเลยมีระบบหายใจเข้ามาเกี่ยวแล้วมีความแข็งแรงของ full body
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้กำลังฮิตเลยเป็นทักษะการป้องกันตัวผู้หญิงสามารถฝึกได้ครับ
อ๋อ ซึ่งการเรียนมวยจริงๆเราก็สามารถเรียนได้ทุกเพศทุกวัยเลยไหมคะ
ทุกเพศทุกวัยเลยครับอันนี้
อืมถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุอยากจะเรียนเนี่ยก็สามารถเรียนได้แต่อาจจะมีข้อควรระวังอย่างนี้ไหมเอ่ย
ถ้าผู้สูงอายุเราควรเริ่มที่ basic เบาๆก่อนค่อยๆออกไปช้าๆก่อนให้ท่ามันถูกก่อน advance ขึ้นค่อยเพิ่มเรื่อยๆครับอ่า
อ่า ค่ะ ค่อยเพิ่มความแรงค่อยเพิ่มน้ำหนักความถี่โอเคค่ะก็ถือว่าการเรียนมวยสามารถเรียนได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ใครอยากจะแบบต่อยอดไปเป็นนักมวยเนี่ยก็ไปเรียนแบบจริงจังได้เลย
ความถี่ขึ้นใช่ครับ ได้เลยครับ
อืมดีมากๆนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูต่อมากเลยนะคะจาก FITPUB THAILAND ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับไปพบกับพี่บัญชากันต่อเลยค่ะ
ครับ